อาจจะพูดคุยกับเขาแต่งเพลงแกล้งคนดูบ้างอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าการดูโชว์สมัยนี้มันมากกว่าการฟังเพลงได้ก็
อืม
เราถ้าเราสามารถทำให้เขามีความสุขนอกเหนือจากการฟังเพลง มันก็เป็นกำไรให้คนดูรวมถึงมันเวลาที่คนดูหัวเราะ
ค่ะ
คนดูสนุก เราเล่นดนตรีเพลงต่อไปเนี่ย มีพลังเยอะขึ้นนะ
เราเห็นการ improvise ของ Stamp เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็สามารถที่จะหยิบอะไรต่ออะไรไม่รู้มาเล่นบนเวทีได้ตลอดเลย
จริงๆก็ไม่ได้ตลอดนะครับก็มีหลายงานที่แป๊กเหมือนกันนะ
แป๊กไหมคะ <laughs> มีเล่นๆแล้วงง
แล้ว มี เหมือนกันฮะแล้วก็บางทีก็ต้องอาศัย ความฟลุกหลายๆอย่างเหมือนกันครับที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าตรงนี้ว่าไม่ได้ทำได้ทุกครั้ง
ๆค่ะ วันนี้จะฟลุกไหมคะ improvise อะไรสักอย่างสักที
วันนี้เช้าผมไม่ค่อยฟลุกไม่ค่อยฟลุกไม่ค่อยฟลุก
<laughs> อ๋อไม่ไหวใช่ไหม วันนี้จะฟลุกไม่ได้
แล้วก็บางทีเราไปเจอ เหมือนเมื่อเช้าเราดูข่าวเรื่องนี้มาแล้วกลางคืนไปเล่นเราก็เกิดไอเดียขึ้นพอดีอะไรเงี้ยครับมันก็
ค่ะ
ผมก็ไม่สามารถจะบังคับให้ตัวเองทำได้ดีทุกครั้ง ในเรื่องนี้บางครั้งก็ไม่เล่นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้ว
อืม เขาไม่มีอารมณ์ด้วย
เล่นแล้วมันจะไม่ดีเราก็ไม่เล่นดีกว่าให้เขาดูอะไรที่มันเนียบๆดีกว่าก็เกิดขึ้นครับ
บางอย่างก็คาดหวังไม่ได้เพราะเป็นงานศิลปะใช่ไหมคะบางทีต้องคาดหวังไหมว่าเออ
จะพูดว่างานศิลปะก็ดูดีเกินไปนะครับ
ดูดีเกินไป
มันคือความเฮฮาของเราบางครั้งเราเหมือนเราไปกินข้าวกับเพื่อน
<laughs> อืม ค่ะ
บางทีเราก็อยากมีเรื่องเล่าเพื่อนเยอะมากเลยบางวันเราก็ฟีลเหนื่อยๆแล้วก็
เออ
อยากกินข้าวอย่างเดียวแล้วก็ถามสารทุกข์อยากจะฟังเรื่องเขามากกว่า ก็เกิดขึ้นได้นะครับก็
ค่ะ
มันเหมือนชีวิตคนมากกว่าไม่เชิงจะเป็นศิลปะหรอก
อืม